ตัวนี้น่าจะเป็นสันคอนะคะเพื่อนๆ นี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกินอะไรดีกับชดานะคะ เจอกับเอนะคะ วันนี้มานอกสถานที่นะคะ พอดีว่าเราเห็นว่าที่สุกี้ตี๋น้อยนะคะ วันนี้เอมาที่สาขารามอินทรานะคะ พอดีเขาบอกว่ามีตัวน้ำซุปที่เป็นน้ำดำนะคะ เพิ่มขึ้นมาเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องมาลองใช่ไหมไปลองกันเลยค่ะ นี่เดี๋ยวเราไปดูน้ำซุปกันนะว่าน้ำดำประมาณไหนนะคะ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆก่อนหน้านี้คือเขาจะมีซุปเดียวไงเขาก็จะเป็นซุปแค่เฉพาะน้ำใสนะฮะแต่ตอนนี้คือเขามีเพิ่มเป็นน้ำดำนะคะ วันนี้น้ำเอกินเป็น โค้ก refill นะจ๊ะ นี่เพื่อนๆเมนูเขายังมีอีกเยอะนะ อย่างเมื่อกี้คือเอสั่งเป็น เนื้อน่องมานะคะเนื้อน่องสันคอนะคะ แล้วก็มีสันนอกเอไม่ค่อยกินกันเท่าไหร่หรอกสันนอกก็ มันก็ อร่อยนะแต่ว่าชอบเบคอนมากกว่าชอบเบคอนชอบเบคอนชอบเบคอนมากกว่า แล้วก็จะมีหมูทรงเครื่องหมูไม้ไผ่อย่างเงี้ยก็หมูหมูไก่ละก็ไก่ไก่ไก่ปลาหมึกก็ไก่นะนี่ความแมงกุจะเป็นพวก บะหมี่นะคะ ต่างๆนานาแล้วก็ผักตึ๊บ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 นะจ๊ะ ชีส ใช่ ลืมปรุงน้ำจิ้ม ปรุงก่อน กระเทียมลงไป พริก1 2 3เบคอนจ้า ยูฮู
ลืมไปแล้ว
นี่นะคะ
ปั๊บ
วิธีการ จุ่มชีสของเรา เราขอเขาได้นะจ๊ะไอตัวกระบวยนะนุ่นเนาะ ขอกระบวยชีสเขา โอเค
ลวกปั๊บให้สุก
ลวกเลยพอลวกเสร็จปุ๊บนี่จ้ะ ใครจะจุ่มลงไปเลยก็ได้เดี๋ยวจะหนีบเอียงหนีบ
คีบขึ้นมา
คีบขึ้นมาจ้ะ นี่
ปั๊บ
อิสมายืดจืดจืด นี่นะคะนี่เราจุ่มอย่างนี้จ้ะ นี่ นะคะ แล้วเราก็ซัดเลยจ้ะ นุ่มเพื่อนๆ น้ำซุปดำหวานหอม ไป 1 2 3 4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 ดูค่ะ น้ำจิ้มสักโกด เอาเข้าจริง เอ๋กับพี่เปาจะไม่ค่อยทานน้ำจิ้มเท่าไหร่นะคะ อร่อย อันนี้สาหร่ายวากาเมะนะคะ กึบกึบ อร่อยกว่าข้างนอกนะ เพื่อนๆสำหรับใครนะคะที่ชอบทานตับแบบเอนะ แล้วคือเราอ่ะไม่อยากเอาไปลวกในน้ำซุปใช่ไหมเพราะว่ามันจะทำให้น้ำซุปเราข้นใช่ไหมนี่เอมาแนะนำ เราก็คือนี่ใช่ไหมมันมีกระบะอย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะ เราก็ อย่างนี้เลยจ้ะ นี่จ้ะอย่างนี้นะคะ เราก็ช้อนน้ำซุปมา นี่ แล้วเราก็ลวกลงไปก่อนราดลงไป นี่เหมือนเราแช่เขาไว้เลเวลหนึ่งก่อน นี่ อ่ะ ใช่ไหม แล้วเราก็ ตึ๊บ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  ให้เขาแบบว่าเหมือนเลือดออกเลือดของเขาอะ แล้วเราก็อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนให้พวกคราบๆอย่างเงี้ยมันอยู่ในตรงเนี้ย ส่วนหนึ่งใช่ไหม แล้วเดี๋ยวพอเวลาเราเอาไปลวกในหม้อนู้นอะ มันก็จะไม่ขึ้นเป็นน้ำคราบๆในหม้อของเรา นี่ไง แช่ไว้อย่างนี้จ้ะ แล้วพอเราจะทานเราก็เอาไปลวกจึงหนึ่ง นี่ ลองเอาไปทำดูนะจ๊ะ นี่นะคะ มันก็จะแบบว่า สุกพอดี นี่เห็นไหมจ๊ะ สุกพอดีแล้วในตัวน้ำซุป มันก็จะไม่มีความ ขุ่นนะคะตับที่เอ๋บอก นะคะ และในตัวน้ำซุปมันก็จะไม่มีไอ้รอยเคว้งๆแล้วตับมันก็จะดึงๆพอดีเลยนะคะ จิ้ม หวาน สำหรับช่วงนี้นะคะเพื่อนๆถ้าสังเกตนะนี่ เขาจะกัน ค่อนข้างจะโปรเทค มากๆเลยสารล็อกนะคะ เขาจะทำกั้นไว้อย่างเงี้ย ด้านนี้คือจะเป็น แผ่น พลาสติกนะคะกันไม่ให้แบบว่า ข้ามโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะ ร้านอาหารในกรุงเทพแบบ คือที่อื่นเราไม่รู้ไงเพราะว่าเราก็ตั้งแต่ที่แบบเนี้ย เราก็ไม่ค่อยได้แบบออกไปข้างนอกเนี้ยเนาะไม่ได้ออกไปต่างจังหวัดนะคะ แต่ในกรุงเทพอะค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องการแบบจัดร้านเพื่อให้ตอบรับกับที่จะต้องแบบว่าเนี่ย โควิดอะเนาะ ค่อนข้างจะตอบรับกันได้ดีทำกันได้ดีดีดีมากๆเลย มันก็ต้องใช้ชีวิตอะ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นอะ ก็ตัวเราเอง ที่เป็นผู้บริโภคเราก็หลอนเหมือนกันนะ แต่สำหรับผู้ประกอบการเขาก็จำเป็นที่จะต้องปรับตัว เพื่อให้แบบ อยู่กันได้อะไม่งั้นมันก็ไม่ไหวอะนะคะ เอาใจช่วยทุกคนนะสู้ๆ แล้วเราจะเป็นกำลังใจโดยการไปชิม กุ้งนะจ๊ะเอ๋จะแกะก่อน แล้วเอ๋ค่อยเอาไปลวก ทีเดียว หมอกจางๆและควัน รู้สึกไหมว่าเวลาเราไปกินชาบู กินหมูทะ เรานั่งฝั่งไหนอะ ควันจะมาทางเรา ทำไมอะ เพราะเรามีแรงดึงดูดสูงเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ดูที่ตูดเอ๋ตกใจ
เออ จะงงว่ามันหายไปไหน
ตกใจเดี๋ยวโทรศัพท์หาย เอาไว้ที่ตูด เรียบร้อยแล้วจ้ะได้แล้วนี่จุ้นของเรานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาไปลวกละ จัดการ นี่นะคะ ได้แล้วเราก็ เอาไปลวกเลยจ้ะที่รัก ลวกอันไหนเดีย อันนี้ดีกว่า ลวกลงไปจ้ะ ว้าวว้าวนี่ อร่อย โอเคค่ะ วันนี้เราก็อิ่มอร่อยกันกับสุกี้ตี๋น้อยนะคะสำหรับเอมาที่สาขารามอินทรานะคะ ซึ่งมันก็จะไม่ไกลจากบ้านเรานักนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากมาลองนะคะ น้ำดำนะคะ ก็แนะนำว่ามาลองทานกัน เพราะว่าอร่อยมากอร่อยมากนะคะอ่ะใครที่สนใจอยากมาลองทานกันนะคะ ก็สามารถมาได้นะคะ มีทุกสาขานะจ๊ะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะคะ โอเค วันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะจ๊ะนี่ค่ะ มาชิมกันนะคะ ซุปน้ำดำสุกี้ตี๋น้อย อร่อยมาก